วิโก้น่ะ
รถเรา
ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนกรอบนะ
เฮ้ยแต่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 ไดสันนี่รถเราไหมไอ้ดัตสันเนี่ย
ฝากขึ้นแล้วว่าจะถ่ายรูปสักหน่อย
รถใครอ่ะ
รีวิวเหรอ
ใครมาฝากขึ้น
เปิดฝั่งนู้นสิ
ใครคุณอาร์มใคร
ครับผมยังครับ
เปิดเลยเขาเปิดแล้ว
โอเคสาม สอง หนึ่ง
เช็คเสียงก่อนนะคะ
มา
เดี๋ยวหนูก็เปิด
วันนี้วันอะไร สี่จุดสี่
อ่า เอามาอีกแล้วนะฮะ
สี่จุดสี่ ทั้งที
สี่จุดสี่ครับผม
หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวธรรมดาได้ไงอ่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลย
ครับ ใช่ฮะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะอ่ะ วันนี้ สี่จุดสี่ มาพร้อมกับรถสวยนะคะมาพร้อมกับรถสวย
เสียงข้างนอกเข้า
ครับผม
นะคะ
มาพร้อมสวยนะฮะมาเลยนะฮะ
อ่า
สวัสดีทุกท่านนะครับผม รับสู่ร้านวินหนึ่งหกแปดนะครับผม
เสียงดีไหมเสียงดีหรือยัง
พอเราเห็นทุกคนมีรถขับนะฮะ
เสียงดีนะนะคะเสียงดี
เสียงดีแล้วค่ะ
อ่า กดไลค์กดแชร์ก่อนนะ
ครับผมกดไลค์กดแชร์ได้เลย
test เสียงก่อนเสียงดับไปแล้วหรือเปล่าพี่มิวพี่ก๊อฟเอา
ครับ
inspection ออกมาให้หน่อยเดี๋ยวมาปล่อยโปรจุกๆนะ
อยู่ในรถ
ปล่อยโปรกันแบบจุกๆนะคะ อ่า อ่า เอ้ยรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดแห่งปีนะ
อ่า
ประหยัดน้ำมันที่สุดแห่งปีแบบที่สุดเลย ยี่สิบสี่จุดสี่ นะ
กิโลเมตรต่อลิตร
กิโลเมตรต่อลิตร และวันนี้น้ำมันลดอีกสามสิบสตางค์ด้วยและได้ข่าวว่าจะลดลงอีกแต่ที่สำคัญล่าสุดวันก่อนขึ้นหกสิบตังค์
เย่
ลดมาแค่สามสิบตังค์ลูกค้านะแต่คันนี้ไม่ต้องไป worry ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ย น้ำมันแพงน้ำมันถูกนะวันนี้แพงวันนี้ถูกวันนี้เป็นอะไรนะคะใช้ได้หมดนะพี่ก๊อฟเอาอ่าแป้นหน้าปัดน้ำไปแล้วไปปัดน้ำฝนลงนะเดี๋ยววันนี้พี่ก๊อฟเป็นผู้ช่วยเอาไป
แบบปัดน้ำฝน
inspection ในคันนี้ยังไม่มีมั้ง ยังเหรอ น้องยังไม่มาพี่ก๊อฟบอกน้องไหนวะ <laughs> เราบอกหาเรื่องอีกละนะคันนี้ทั้งสองคันนะคะเป็นรถรุ่นขายดีของโตโยต้านะคะเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะและที่สำคัญคือถ้าซื้อในราคามือสองคือประหยัดประหยัดนะพี่ก๊อฟนะ
ถูกต้องฮะ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยจะให้ช่วยเนี่ยเนี่ยเซียนโตโยต้าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเราขายได้ยังไงอ่ะจะบอกว่าถ้าถ้าโตโยนะ โตโยต้องนึกถึงพี่ก๊อฟที่ร้านนะกอะไรนะนิสสันต้องนึกถึงคุณก๊อฟ อ่ะถ้าเป็นน้องอาร์มน้องอาร์มรถอะไรดี
รถอะไรก็ได้ฮะ
มิซู
มิซู
อ่าอาร์มมิซูอ่ายืนหนึ่งเรื่องมิซูนะน้องอาร์มว่าไม่ได้นะแล้วอะไรอีกสวิฟ <laughs> อาร์มซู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 กิอ่ะอาร์มซูซูกินะอ่ะแล้วอะไรอีกอะไรอีก
ได้หมดครับผมได้หมด
พี่กอฟอันนี้ลูกค้าหรือเปล่าป้าห้าเจ็ดสามมีมีพี่ผู้หญิง อ้าวเหรอแต่มีพี่ผู้หญิงอยู่ข้างๆเขามาเขามาเอาอะไรนะพี่ก๊อฟเช็คหน่อยนะคะแล้วก็น้องเฟรมน้องเฟรมอะไรน้องเฟรมมาดาร์มาด้านะคะแล้วน้องเฟรมขายอะไรดีอีก
เราขายฟอร์ด
น้องเฟรมฟอร์ดน้องเฟรมฟอร์ดกับพี่อาร์มพี่อาร์มดีพี่อาร์มต้องฟอร์ดนะคะฟอร์ดนี้พี่อาร์มเขายืนหนึ่ง นะเพราะอะไรเพราะอะไรคะยืนอยู่คนเดียว
ยืนอยู่
ขายเองฮะ
ไม่มีใครมายืน
โปรสี่จุดสี่ วันนี้มีอะไรพิเศษพี่เหมียวนะคะ
อ่า
มีอะไรคะ
ให้ไปเลยสามปีเต็มเลย
โอ้โหผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินติดตัวยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงให้ไปเลยสามปีเต็ม
ปีเต็มนะฮะ
สามร้อยหกสิบห้าวันคูณสามเท่ากับเท่าไหร่พี่อาร์มติ๊กตอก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 
พันวันฮะพันนิดๆฮะ
คันเท่าไหร่เลย
ติ๊กพันเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าวันนะฮะผม
สามร้อยหกสิบห้าคูณ หนึ่งพันกับเก้าสิบห้าวันเผลอๆเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันกับเก้าสิบเจ็ด วันได้ซ้ำนะแล้วแต่ปีอันนี้เพื่อเอาไว้คร่าวๆคือ หนึ่งพันกับเก้าสิบห้า วันเนี่ยเวลาพี่ออกรถกับเพื่อไปในช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จะมีผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินช่วยเหลือติดตัวให้สามปีเต็มแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้มาขอปล่อยโปรพิเศษเลยนะคะสำหรับ
ถูกต้องฮะ
Toyota C H R สอง คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเดิมๆนะเลขไมล์น้อยๆและที่สำคัญออปชั่นมาครบที่สุดในรุ่นแล้วนะคะอยากจะเริ่มคันไหนก่อนดีพี่มิวพี่อาร์ม อ่าพี่มิวบอกคันนี้คันไหนราคาถูกกว่า อ่า คันนี้ราคาถูกกว่านะคะอ่ะจะบอกว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด
สามคัน
อาร์มอาร์ม
สามคันเลยเหรอฮะ
อ่า
มีขาวอีกคันนึง
อ่า
อ่า ยังไงเนี่ยคุณอะคุณอะ
อ่า
อาร์มไม่ทราบว่าอาร์มเซ็นใบลาออกให้พี่หรือยังคะ
ไม่ได้เข้าดูในกลุ่มนานนะฮะผมเข้ารถเขาเยอะนะฮะ
อ่า ไม่รู้เรื่องเลยนะคะผู้จัดการบีรบกวนเขียนใบลาออกรอคุณอาร์มนิดนึงนะเดี๋ยวพี่กับคุณอาร์มจะเข้าไปเซ็น <laughs> ไม่รู้อ่ะเนี่ยว่าร้านอ่ะมี ซี เอช อาร์ สามคันเขาบอกว่าเขามีสอง เชิญเขียนใบลาออกเลยค่ะเชิญเชิญเชิญได้เลยนะขออนุญาตเริ่มคันสีเทา silver นะสีเทา silver ก่อนนะวันนี้ดู look ให้ก่อนเหมาะไหม
โอ้ยเหมาะมาก
โอ้
ซี เอชอาร์
fierce อะ
นะฮะ
สีจึ้งมาก
เธอดูกระโปรงสันอ่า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 ยังไง <laughs> คันนี้นะคะเป็นสีเทาเทา silver นะคันนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูแบบเฮ้ยทำไมมันดูมีอะไร เพราะว่ามันเปลี่ยนแม็กเป็นยางมานั่นเองนะคะและก็ตัวนี้ตูดบั้นท้ายนะคะบั้นท้ายซ้ายและบั้นท้ายขวา wrap สติกเกอร์ดำอ่ะดูยังไงคุณเพยมาดูด้านนี้กันเลยนะไม่ได้ทำสีเด้อสาวนะนี่ ไม่กล้าแงะเดี๋ยวโดนด่าแต่แรปมาแน่นอนนะพี่ยำนะไม่ได้แบบเก็บสีมาหรือแต่อย่างใดนะจะบอกว่ารถทั้งสองคันนี้จะไม่พูดย้ำแล้วนะนะ
แน่นอนฮะ ใช่ฮะ
ทั้งช่องทางนี้และช่องทางนี้พี่ยำขอกดรวมหัวใจหน่อย
ได้ฮะ
นะทั้งสองคันนี้คือรถสวยมากกอไก่แบบสิบล้านตัวเลยนะคะและมาที่วินหกแปดคาร์เซ็นเตอร์มันไม่ธรรมดานะอ่า ซี เอส อาร์ พี่มิ้วพี่มิ้วให้จองเท่าไหร่ตอนนี้เข้าแคมเปญจองเท่าไหร่
ก็คันนี้มันหกเก้าเก้า ให้จองเท่าไหร่ดี
คุณพระ
ซี เอช อาร์ ใช่ครับผมหกเก้าเก้าฮะ
จอง สองพัน เองเหรอ
จองสองพันบาทได้สองหมื่น
ฮะจอง สามพัน ได้ไหมเข้าแคมเปญไหม
เออยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเหรอ จอง สองพัน เองเหรอ
คันนี้คันนี้
ใช่ฮะ
คันนี้จอง สองพัน เองเหรอ
ใช่ฮะสองพันแค่สองพันนะพี่
ช็อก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 คุณพระ
สองพันเท่านั้น
คันนี้
ตกใจมาก
จองเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะถ้าเป็นคนเหนือก็บอกว่าจองเพียง สองพัน บาทตะอันอืมได้รถงามไปขับแล้วนะคะคันนี้เปลี่ยนแหน่งเปลี่ยนยางมาเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การขับขี่มันก็จะหนึบเกาะถนนจริงรถ C H R เนี่ยเป็นรถซีรีส์ที่ขับดีอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญคือโคตรประหยัดน้ำมันเลยเพราะว่าคลอสของพ่อประหยัดแล้วนะน้อง C H R ยังประหยัดกว่าอีกนะคะคันนี้ที่เราได้มาเลขไมล์ก็น้อยเลขไมล์ไม่เยอะนะคะเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะคะออปชันที่ได้มามีอะไรบ้างนะคะ C H R ให้อยู่แล้วนะเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังเนาะพี่ยำเนาะแล้วก็ฝังไฟเบรกดวงที่สามนะคะไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วเรียบร้อยไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ
ใช่ฮะ ต้อง
ยาขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะซึ่งออปชันที่ให้มาในราคาวันนี้ หกแสน เท่าไหร่พี่มิ้ว
หกเก้าเก้าค่ะ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือคุ้ม
อ่า
คุ้มมากๆนะซื้อในราคามือสอง คุ้มอ่ะ พี่อาร์ม
ครับผม
พี่อาร์มน่าจะ พี่ก๊อฟใช่ไหม พี่อาร์มไปช่วยพี่ก๊อฟหน่อยปะดู เอช วัน ปะอ่ะเดี๋ยวขอขอขอคนมาถือกล้องคนหนึ่งอ่ะเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนปะ
คนถือกล้องหน่อย ได้ฮะ
อาร์ม ใช่ไหมเสียงใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะ คันนี้นะคะด้านหลังนะคะมีเขาเรียกว่าแผ่นปิดหลังไอของกันตกแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ของปิดนะพี่เฟรมมาด้านนี้ลูกเดี๋ยวให้พี่อาร์มช่วยพี่ก๊อฟลูก นะ อ่ะเดี๋ยวใส่หูไว้ให้เลยนะคะคันนี้เพ่ยล้างสีเฉยๆนะยังไม่ได้สปราชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะแต่จะบอกว่า
อันนี้อ่า
แต่จะบอกว่า
ย้อยมาเมื่อไหร่ครับพี่
นะคะ อันนี้อุปกรณ์มาให้ครบแล้วนะคะแต่จะบอกว่าสภาพรถสวยมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะล้างหรือไม่ล้างก็คือเห็นสภาพที่สวยเลยจริง
ออกมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับผม ขับมาไกลหรือยังครับพี่
ๆนะคะคันนี้นี่ดูนะเม็ดอ่ะ
แห่งดงเนาะ
มาซูมดูนะคะโครงสร้างด้านหลังนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนี่
พี่ครับขอกุญแจรถอยู่ในรถไหมฮะ อ๋อ เดี๋ยวขอดูเกียร์ความร้อนแป๊บนึง
อยู่ครบเลยนะคะ แต่ตูดบั้นท้ายซ้ายและขวาคันนี้ wrap สติกเกอร์ดำมานะคะ วันนี้ปล่อยโปรพิเศษนะสำหรับ สี่จุดสี่ นะคะ ใครจองภายในอาทิตย์นี้ทางอาทิตย์ ได้ผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพัน กับ เก้าสิบห้า วันเต็มๆ อ๋อ เออด่วนด่วนด่วนเฟรมไปเอาไหม หนึ่งพัน กับ เก้าสิบห้า วันแบบเต็มๆเลยนะคะอ่ะพี่อาร์มดูลูกค้าอยู่นะทุกคน และแอบใส่ไมค์ติดไปด้วยนะคะอ่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นรถที่แบบว่าไม่ต้องแต่งแล้วเรียบร้อย ซี เอช อาร์ เนี่ยก็คือเหมือนรถที่แบบ แต่งมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ตูดบั้นท้ายสะโพกนะคะ เซ็นเซอร์นะนี่ทั้งซ้ายและขวานะคะ ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ติดเองนะคะ ติดมาจากศูนย์เลยโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พี่เฟรมกับพี่มิ้วซูมนิดนึงมันก็เลยดูไม่โป๊ะเห็นไหม มันเลยดูไม่โป๊ะมันดูเนียนมากๆนะคะคันนี้นะคะแทบจะบอกว่าเก็บสีมาน้อยชิ้นที่สุดเลยนะคะ ซูมเม็ดสีดูกันได้เลยเรียบๆเนียนๆสวยๆนะแต่อย่างที่บอกว่าคันนี้ wrap สติกเกอร์ดำมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบางท่านน่ะอยากให้ดูดุดันมากกว่าเดิม อยากให้ดูเข้ม อยากให้ดูเหมือนแบบเราทาคิ้วทาปากนั่นเองนะคะ อ่ะ อ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อจะพาทุกคนเข้าไปนั่งด้านในกันดูนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่มิ้วกับพี่เฟรมคนละด้านเลยพี่มิ้วประตูด้านนี้ไหม อ่ะแล้วเราไปดูภายในกันว่าภายในเนี่ยจะเหมือนอวกาศขนาดไหน นะคะ นี่ พี่มิ้วปิดประตูเลยลงแล้วเสียงเข้าลูกค้า เออมีของแถมมาให้ด้วยนะพี่มิ้วกรุณาโยนออกไปด้านนอกก่อนลูก วางวางวางพื้นก็ได้ลูก เออเริ่มฝั่งนู้นก็ได้ อ่า นี่ ไม่เผอิญว่ามีลูกค้าอยู่ด้านนอก นะคะ มีลูกค้าอยู่ด้านนอกก็เลย ก็เลยแบบว่า ขออนุญาตเข้ามาด้านในนะคะ แต่ลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเรากำลังสตาร์ทรถอยู่ เพราะเสียงมันค่อนข้างที่จะเงียบแบบเงียบมากๆนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเลขไมล์นะปัจจุบันนะวันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะคะ จะบอกว่าเลขไมล์เนี่ยถือว่าน้อยนะพี่มิ้ว อันนี้รถปีอะไรคะ
ใช่ค่ะ ปีสองพันสิบแปด
สิบแปด นะ ถือว่ารถวิ่งมาไม่เยอะเลยนะคะ ถือว่ารถวิ่งน้อยมากๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ออปชันที่ให้มามีอะไรบ้างนะคะ จะบอกว่าตัวนี้ ออปชันให้มาเยอะนะคะ แต่ไม่มีบาร์สปอร์ตนะคะ เขาเรียกว่าเป็นบาร์สปอร์ตตัว ลดแสงนั่นเองนะ ยังไม่มีมา อ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู ใหม่มากไหม ใหม่ไหม ใหม่มากๆนะคะกำลังจะหาที่เบาอยู่นะเนี่ย อ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นหลุมแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าหลังคาที่เป็นแบบ diamond นะคะ เป็นหลุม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 เป็นแบบประมาณเหลี่ยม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 หมดเลยนะ หัวเกียร์น่ารักกระปุกกระปิกมากนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยพละกำลังคือเหลือเฟือเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กล้องได้ก็กล้องวายด้วยนะคะ หน้าจอเป็นขนาดหน้าจอสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาดที่แบบพอดีนะ ถามว่าเล็กไปไหมไม่ได้เล็กนะ ถามว่าใช้งานได้โอเคเลยทีเดียวนะคะ อืม อ่า นี่นะ ตัวนี้เบรกนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีกันลื่นกันถลายนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าโหมด อี วี นั่นเองนะคะ ด้านในนะดูเลยนะ interior ภายในคือภายในสวยงามมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า piano black นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะเอ่อจะบอกว่ารถเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกกลุ่มนะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นอย่างพี่มิ้วสาวโสดนะ
อ่า
อ่าพี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาวเปรี้ยวๆนะ
อ่า
อยากจะแบบขับแบบโฉบเฉี่ยวแต่ดันชอบช่วงล่างที่มันเหมือนช่วงล่างเป็นรถครอบครัวนะ ก็อันเนี้ยเขาเรียกว่า ซี เอส อาร์ ก็จัดอยู่ในกลุ่มรถ mini crossover ที่แบบว่าขับดีมากๆ และประหยัดน้ำมันที่สุดเหมาะตอบรับกับเศรษฐกิจณปัจจุบันและที่สำคัญคือ ระบบความปลอดภัยใส่มาสูงด้วยสิในราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเองเหรอพี่มิ้ว
เก้าเก้าค่ะ
เออหกแสนเก้าเก้านะคะ ราคาถูกมากนะ ดูดิ Airbag นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้น่าจะมีด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ มีปะมีไหมพี่พี่เฟรมนะแต่เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตรงนี้มี
มีไหม
นะคือมีให้ครบนะ
มองไม่เห็น
ตัวเนี้ย
ด้านหลังมี
สำหรับ ซี เอส อาร์ นะ ไม่ใช่ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แต่จะบอกว่ามีดันหลังไฟฟ้าให้นะ เข้าท่าอยู่นะ
อ่า
อาจจะไม่ใช่ปรับไฟฟ้าแต่มีดันหลังให้นะสำหรับตัวท็อปที่สุดนะคะ ก็มี option แบบนี้แหละนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะ ดูดีดูดีดีสวยงามมาก โอ้โหโอ้โหอ่ะ ไปต่อเดี๋ยวไปดูเครื่องกันหน่อยนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวเครื่องนะ อืม อ่ะโอ้พี่มิ้วเครื่องโคตรสวยนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ไม่มีตำหนิเลยอย่างที่บอกว่ารถยังไม่ได้ล้างและได้สภาพนี้คือโคตรสวยเลยนะเพื่อบอกเลยนะว่าราคานี้เอาให้ทันเลยจริงๆนะสำหรับ ซี เอช อาร์ นะคะ จองวันนี้เพียงแค่ สองพัน บาท ส่วนลดไปอีก สองหมื่น
หมื่นบาท
บาท เยอะมากนะพี่เฟรม เอา สองพัน แลก สองหมื่น เยอะจริงๆเลยนะคะ จากราคา หก ใช่ไหม
หกแสน
เก้าแปด ไอ้หกเก้าเก้าชอบเลขแปดอ่ะไม่ชอบเลขเก้าเหลือเพียงแค่เท่าไหร่เองอ่ะ
หกเก้าเก้า เก้า
หกเจ็ดเก้าถูกมากๆเลยนะคะ ถูกเท่ากับ รถเก๋ง Civic เออ แต่ได้ออปชั่นที่ล้นๆมาในคันนี้เลย และที่สำคัญคือโคตรประหยัดน้ำมันเลยจริงๆนะอ่ะมาต่อนะคะสำหรับใครที่ชอบสีขาวตอนนี้สีขาวเพื่อมีอยู่สองคัน แต่ที่มาโชว์ตัวนี้น้องเป็นปีใหม่นิดนึงนะพี่มิวนะ ปีสองหนึ่งนะคะ ปีสองหนึ่งน้องปีใหม่นิดนึงเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ถามว่าตัวด้านซ้ายกับตัวด้านขวามีอะไรเพิ่มเติมกับกันมา ก็คือตัวนี้ลงชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นชุดแต่ง จี ที นะคะ จะบอกว่าชุดแต่งเนี่ยใส่มาแบบสวยนะ ไม่ได้ใส่มาแบบเลอะเทอะนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นรถที่ในร้านนะ ตอนนี้ที่วางขายอยู่หน้าเว็บไซต์ประมาณ ถ้าพร้อมขายประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคันนะคะ แต่จริงๆแล้วเรารถมีร้อยคันอีก สามสิบ กว่าคันกำลังเตรียมพร้อมๆอยู่นะ จะบอกว่ามีการตรวจสภาพรถ inspection นะ ทุกคันนะคะ ขอดูได้จะเอาเป็นลิงก์ไฟล์เป็น paper แบบนี้ หรือว่าจะเอาเป็นลิงก์ พี ดี เอฟ เพื่อให้ส่งให้ได้นะคะ ก่อนเพิ่มความมั่นใจนะคะ ก่อนเพิ่มความมั่นใจนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมาก ใช่ไหมพี่มิ้ว
ใช่ น้อยมาก
เท่าไหร่นะ
หกพัน
ฮะ
หลักพันนะคะ
หลักพัน
เกาหัวเลยได้ไหมอะ ราคาก็เลย
น้องอายุหกเดือน
ราคาก็เลย สูงนิดนึง ใช่ไหมราคาก็เลยสูงนิดนึง
อ่า
อันนี้เลขไมล์หลักพันโลนะคะ ก็เลยได้รถสวยมาครอบครอง เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เขาเรียกว่า เอช วี Premium นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้ก็สวย แต่อย่างที่บอกว่างบใครถึงนะคะ ให้เลือกเอาเลยนะคะ แต่สีขาวอีกคันราคาเบากว่านี้ใช่ไหมพี่มิว
ใช่ค่ะ ประมาณ
สีขาวอีกคันก็เบากว่านี้นะคะ ราคาใกล้ๆเคียงกันนะ แต่ตัวเนี้ย อายุงานน้องน้อย ใช้งานน้อยแทบจะหาตำหนิไม่เจออาให้พี่มิวกับพี่เฟรมซูมดูเลย นี่ สวยงามมาก คันนี้จองเท่าไหร่พี่มิว
สามสามพันค่ะ
สามพันลดสามหมื่นเหรอ
ใช่
อ๋อขอเธอ เป็นลมแล้วหนึ่ง เป็นลมตามแดดเลยได้ไหม คันนี้ดูอ่ะภายในเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวให้ซูมดู
เปรียบเทียบกันเลย
ไกลใกล้เคียงใกล้เคียงนะ แต่เบาะ เบาะใกล้เคียงเลยแหละ เหมือนกันสเปคเดียวกันอะไรเดียวกันนะคะ ใกล้เคียงกันเลยนะคะ แต่ว่าเบาะตัวเนี้ย โทรมน้อยกว่า
อ่า
อ่า นุ่ม เรียบนะ แต่ไม่มีเบาะตัวไหนพังนะ แต่จะบอกว่าเหมือนมันไม่มีคนนั่งยังไงอย่างนั้นน่ะ บอกไม่ถูกนะคะ จะบอกว่าบอกไม่ถูกนั่นแหละนะ ด้านในคอนโซลนะ มาดูกัน ด้านในก็เหมือนกัน หน้าจอเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ปีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะได้ตัวปีใหม่ และได้ชุดแต่งลงมานั่นเองนะคะ นี่ ฮะหกพันห้า หกห้าหกเจ็ดอะ
โอ้โห
เลขไม่หกห้าหกเจ็ดอะโอ้โห น้อยมากเลยนะ
น้อยมาก นี่คือมอไซค์หนูไหมคะ
<laughs> ไอ้มิว น้องมิ้วบอกว่า อ่าเลขไมล์น้อยกว่ามอไซค์หนูอีกมา แล้วเอาเอามอไซค์แรกเลยไม่มอไซค์ turn
เอามาใส่เดิน
แล้วดิฉันจะบอกพวกคุณว่าถ้ามีลูกค้ามีเงินดาวไม่พอเอามอไซค์มา turn ได้นะ เดี๋ยวเรารับมอไซค์ไว้ก็ได้
ยังพอได้เงินดาวอยู่
เออพอได้เงินดาวอยู่นะ เออจะบอกหลายครั้งแล้วลืมไปนะคะอ่ะคันนี้โอ้ยเครื่องก็กริบนะคันนี้ยิ่งกริบมากๆนะคะ ด้วยความที่หลักไมล์เพียงแค่ไมล์เพียงแค่หลัก หกพัน โลอะอย่างที่บอกคันนี้เพ่ยเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเพ่ยบอกว่าพี่พี่เอาป้ายแดงมาติดนะใครก็ดูไม่ออกหรอกว่าเป็นรถมือสองนะคะ คือสวยจริงๆนะคันนี้สวยแบบสวยจริงๆนะแล้วตัวนี้พอเป็นรุ่นใหม่นะโลโก้จะเป็นแบบจับแล้วไม่เจออะไรนะจะเป็นแบบวัสดุ ที่ไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวกลัวพูดผิดจะบอกว่าวัสดุมันเปลี่ยนไปแล้วอะแต่ตัวนี้ยัง เป็นตัวเหล็กธรรมดาอ่ามันต่างกันอยู่หลายจุดอยู่นะ นะคะและตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งหลังคาดำมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นหลังคาดำเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้านท้ายเพิ่มมาเนอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์เรื่องออปชั่นกันก่อนนะคะคันนี้จอง สามพัน ลด สามหมื่น นะคะและโปรโมชั่น สี่จุดสี่ ให้ไปเลยอีกสามปีเต็ม
โอ้โห
สาม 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 สามว่าเธอนะ จอง สามพัน ลด สามหมื่น ให้อีกสามปีเต็มแต่ภายในอาทิตย์นี้นะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ได้แบบเอาไปบวกเพิ่มนะแล้วก็เอามาเอาแบบแถมให้ลูกค้าสามปีไม่ใช่นะคะอยากให้ได้จริงๆแล้วโปรโปรเปิดวันนี้วันแรกอย่างเป็นทางการแนะนำเลยลูกค้าสนใจคันไหนเล็งคันไหนไว้อยากออกสงก่อนสงกรานต์ได้ไหมพี่เฟรม
รีบๆมาเลยค่ะ
รีบมาเลยเฟรมบอกใส่เกียร์ดีมาเลยแม่นะคะแนะนำให้รีบๆเลยนะคะก็วันนี้เพื่อให้กับทีมงานนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที่ตอนบ่ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ